สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ทางโหราศาสตร์เขาเปรียบเหมือนดั่งราชา มีลักษณะ character ที่มีความเป็นผู้นำสูง แน่นอนเลยคือเสียหน้าไม่ได้ มั่นใจสูง ทำงานกระฉับกระเฉงว่องไว ชอบสั่ง แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงเป็นผู้ให้ที่ดี เด่นๆเลยคือแข็ง แข็งมาก ก็คือใครจะทำอะไรนะ ก็คือเขาจะไม่กลัวไม่หวั่น ใจใหญ่เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ คือสัญลักษณ์ที่สำคัญเลยของคนที่เกิดวันอาทิตย์ สีเนี่ยที่เขาใส่ได้แล้วดีเลยอ่ะ ก็จะเป็นสีแดง ถ้าตัดสินใจมีความมั่นคงในจิตใจนะ ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเลยที่คนวันอาทิตย์ที่ควรจะระวังเลยคือการยอมหักไม่ยอมงอ ถ้าคนวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องประชันอะไรสักอย่างในอย่างหนึ่งก็ยอมตายเลยดีกว่า ยอมตายเลยดีกว่าที่จะมานั่งก้มหัวให้ใครไงบอกเลย ต้องใช้ความอ่อนหวานเขาช่วยค่ะ คนในบริวารเราที่ในศักดิ์ต่ำกว่าเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นยังไง ให้โอกาสเขาได้แสดงความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นแบบทางด้านการทำงาน ทางด้านการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะต้องคิดเรื่องใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ๆให้เขาคิดไปเลยทางโปรเจกต์ แล้วเขาจะมีความภูมิใจ แล้วเขาจะทำงานให้เราอย่างถวายหัวเลย โดยที่เราไม่ต้องไป control เขานะว่าต้องทำงานแบบนั้นแบบนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะไอ้ที่เราไป control เขาเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเขาได้แสดงศักยภาพของเขาได้ออกมาไม่เต็มที่ แล้วเขาจะรู้สึกว่าคุณค่าทางจิตใจของเขาอะมันด้อยลง